ด้วยอารมณ์ของผู้คนนะคะอย่างที่บอกว่าบางคนก็ออกมาในนามองค์กร บางคนก็ออกมาในนามส่วนตัวตรงๆบ้างฉวัดเฉวียนบ้าง แต่มันมีอยู่บริษัทหนึ่งค่ะผลิตภัณฑ์หนึ่งที่แอดมินเนี่ยก็แสดงความคิดเห็นกับเรื่องนี้ออกมา แล้วมันไม่จบอยู่เพียงเท่านั้นนะคะ เพราะมันกลายเป็นประเด็นที่คนเนี่ยตอนนี้บอกว่าไม่เป็นไรฉันไปกินน้ำปลายี่ห้ออื่นก็ได้ ไม่ต้องกินยี่ห้อนี้ก็ได้
นี่เป็นอีกหนึ่งกรณีนะเรื่องแอดมินเนี่ยมาโพสต์นะแสดงความเห็นเกี่ยวข้องกับการเมืองแม้ว่าตอนหลังจะมีการชี้แจงก็ตามแต่พอเปิดมาแล้วปุ๊บเนี่ยมันไม่จบง่ายคนก็ไปขุดโพสต์เก่าๆอ่ะ
แถมชี้แจงก็ไม่สมเหตุสมผลด้วยอ่ะชี้แจงแบบหรอจริงหรอ สีข้างถลอกไหม
ครับ
นะ กับอันนี้ค่ะอันนี้คือต้นเรื่องเลยนะคะที่แอดมินของ Facebook น้ำปลาคนแบกกุ้ง
ครับ
นะคะได้มีการโพสต์ในช่วง เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วก็กลายเป็นประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะนะคะบอกจะ8 ปีแล้วนะที่เราแบกจุดจุดจุดจนหน้ามืดไปหมดแล้ว
นะคนก็บอกโอ้แบบนี้นี่มันโยงการเมืองนี่ทำไมขายน้ำปลาก็ขายไปสิทำไมมายุ่งกับการเมืองเพราะว่าการเมืองมันคือคนกินน้ำปลาเนี่ยมันมีทั้งคนที่ชอบฝั่งนั้น ไม่ชอบฝั่งนี้ถูกไหมเพราะว่ากินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องหยอดน้ำปลาเพราะ
ค่ะ
มันไม่ควรเลือกข้างหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะ
คือการมาโพสต์แบบนี้คนก็จะตีความว่าโอเค ตัดสินใจแล้วนะ
อ่า
ชัดเจนแล้วใช่ไหม
อ่า
ว่าจะเลือกอยู่ฝั่งไหนอะไรยังไงเนี่ยนะคะแล้วมันก็เลยเป็นเรื่องจนได้เพราะว่าพอมีคนหยิบเอาโพสต์นี้ของ เพจคนแบกกุ้งขึ้นมาเนี่ยนะคะคนก็เลยโอเคหลังจากนี้เนี่ยฉันจะไม่กินน้ำปลายี่ห้อนี้อีกต่อไปไปกินยี่ห้ออื่นแทนบอกอุ้ยโชคดีนะที่ฉันไม่กินน้ำปลายี่ห้อนี้